สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเรามีแอปพลิเคชันหาเงินมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นการหาเงินง่ายๆเองทุกคนนะครับฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับแอปนี้เล่นได้ในส่วนของ Android นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด วิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็วิธีการถอนเงินกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปรับชมในส่วนของวิธีการสร้างรายได้วิธีการสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก็จะมาอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า CashBox นะครับจากค่ายของ CashBox Limited นะครับผมนะก็คือเป็นค่ายเดียวกันกับแอป Lucky You นะครับอ่าก็แอปนี้นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ได้จริงนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็คล้ายกับแอปของ Lucky You เหมือนกันเลยทุกคนนะครับมันจะมีเงินแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหีบสองบาทเนาะใครที่เคยเล่นนะครับในส่วนของแอป Lucky You นะครับก็คือเป็นแอปอันนี้นะครับสีส้มอันนี้นะครับนะมันคือเป็นแอปในค่ายเดียวกันนั่นเองทุกคนนะครับผมนะก็แอปนี้นะครับก็สามารถถอนเงินได้จริงแน่นอนทุกคนนะครับในส่วนของถ้าหากว่ามาค่ายมาจากค่ายเดียวกันของ Lucky You นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการรับเงินสดง่ายๆเพียงแค่เราเปิดกล่องแค่นั้นเองทุกคนนะแค่เราเปิดกล่องแค่นั้นเองทุกคนนะครับผมนะตอนนี้มีนะครับในส่วนของรีวิวนะได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวนะครับเต็ม ห้า ดาวได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับพวกนี้เนาะอ่าอันนี้คือนะครับเป็นจากการคนจากเป็นคอมเมนต์นะจากคนที่ใช้งานทุกคนนะได้เงินจริงครับจ่าย True Money Wallet นะครับไม่เกินหนึ่งนาทีก็เข้าแล้วนะครับผมนะใส่โค้ดนี้นะผมอันนี้คือเขาก็แนะนำโค้ดของเขาเนาะก็นับสำหรับแอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับแอปนี้เปิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า เมื่อเดือนนี้เองทุกคนนะก็ไม่ถึงเดือนอีกนะที่เปิดมาแล้วก็เวอร์ชัน Android ต้องเป็น ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะขนาดไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสาม เมกะไบต์นะครับแล้วก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ไม่ใช่ สิบ เดียวก็คือว่า หมื่น ครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานัดจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน CashBox เลยนะครับตรงนี้เนาะอ่าเราก็กดติดตั้งแล้วก็รอให้แอปนะครับติดตั้งให้เสร็จสิ้นได้เลยนะครับเมื่อแอปนะครับติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็จะทำการตรวจสอบนะครับสแกนว่าแอปนี้นะครับมีความปลอดภัยนะครับอ่าตรงนี้นะครับมันก็ขึ้นว่าปลอดภัยนะครับจากนั้นก็เราก็กดคำว่าเปิดแอปได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้เปิดแอปเข้ามาแล้วนะครับผมนะก็ให้เรานะผมนะกดเข้าเปิดนะครับอ่าเมื่อกี้ผมยังไม่เปิดเนาะอ่าหลังจากที่เราเปิดมาแล้วก็ก็ก็จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่นะครับ CashBox ต้องการรับเงินฟรีหรือไม่นะครับหากเราต้องการนะครับให้เราคลิกที่นี่นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะแต่ว่าผมไม่กดแล้วกันเนาะผมจะกดที่กากบาทเลยแล้วก็ นะครับให้เรานะครับอ่าอันนี้คือคู่มือคู่มือนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็ปิดไปก่อนนะ ให้เราไปที่เมนูคำว่าฉันก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำการล็อกอินหรือจะทำการสมัครสมาชิกนะครับ แอปของ CashBox นะมันก็เหมือนกับแอปของ Lucky You นะครับ ก็เป็นแอปที่นะครับที่เรานั้นนับต้องล็อกอินด้วย Gmail นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Gmail นะครับให้เราไปทำการสมัครนะครับเปิดบัญชีของ Gmail ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วให้เรากดที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบด้วย Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับในส่วนของเมนูฉันของเรา ซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยหีบสมบัตินะครับ หีบสมบัตินี้นะครับถ้าหากว่าใครนะครับเคยเล่นแอปของ Lucky You ก็คือมาจากการที่เรานั้นไปทำนะครับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับ มันจะมีกิจกรรมของการล็อกอินนะครับ กิจกรรมของการเปิดหีบสมบัตินะที่เป็นกล่องสีเหลือง กล่องสีแดง กล่องสีม่วงพวกนี้นะครับ เราก็อันนี้คือเป็นการรับชมวิดีโอทั้งสิ้นนะครับ ส่วนนี้คือการเช็คอินหรือล็อกอินนั่นเองนะครับอ่ามาดูที่เมนูฉันก่อนให้เสร็จสิ้นนะครับ ข้างบนนี้ก็คือเป็นเมนูของการถอนเงินนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งในเมนูนี้นะครับก็คือเป็นเมนูของกระเป๋าเงิน หรือเมนูการถอนเงินนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปถอนเงินเดี๋ยวเราต้องไปสร้างรายได้ก่อนนะครับ จากแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็ดูนะครับว่าการถอนเงินนะครับมันจะมีการแลกเป็นเพชรก็คือเราไปหาเพชรแล้วก็ไปหาเงินสดนะ มันจะแยกกันนะครับนะมันก็เหมือนกับแอป Lucky You เลยทุกคนนะเพชรก็คือจะเอาไว้เป็นค่าธรรมเนียมถ้าหากว่าเป็นของ Lucky You นะเรามาที่คำว่าตรงนี้ทุกคนนะที่แลกเปลี่ยนเงินสดเนาะหนึ่งร้อยเพชรเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด บาทนะครับหรือ เจ็ดสิบ สตางค์นั่นเองทุกคนนะอ่ามาที่เงินสดนะครับตรงคำว่าเงินสดนะครับท่านผู้ชมนะก็จะคือจะเป็นเมนูการถอนเงินนะครับ การถอนเงิน สิบ บาทต้องใช้เพชรเป็นค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เจ็ดร้อย เพชรนะครับ แล้วก็นะครับการถอนเงิน สอง ยี่สิบ บาทนะใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร การถอนเงิน ห้าสิบ บาท ใช้เพชรอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพชร การถอนเงิน สองร้อย บาท ใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชร แล้วก็สูงสุดของแอปนี้ ในส่วนการถอนเงินอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ใช้เพชรอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เพชรด้วยกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรานะไปดูในส่วนของวิธีการหาเพชรกันดีกว่า แล้วก็วิธีการหาเงินกันนะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับให้เรามาที่คำว่า ได้รับนะครับตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็คือนะครับจะมีภารกิจของการใส่รหัสเชิญทุกคนนะครับมันจะมีการใส่รหัสเชิญด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นรหัสอ้างอิงของผมนะครับ ผมนะคุณผู้ชมสามารถที่จะใส่รหัสอ้างอิงของผมนะครับ อันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้นั่นเองทุกคนนะ ซึ่งนะครับผมนะในส่วนของช่องในส่วนของการที่เราจะใส่รหัสเชิญนะครับปกติมันจะมีถ้าหากว่าเป็นแอปของ Lucky You นะมันจะมีในส่วนของเมนูการใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้นะครับของผมมันไม่ขึ้นทุกคนนะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับของคนสำหรับคนที่ขึ้นนะครับก็ให้ใส่รหัสเชิญของเพื่อนของเราได้เลยนะครับถ้าหากว่าไม่มีของเพื่อนของเราก็สามารถที่ใส่รหัสเชิญของผมได้เลยนะครับ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ สี่ นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆตรงนี้นะครับอ่ามาดูตรงนี้กันทุกคนนะถ้าเราจะเชิญนะครับแล้วก็กดคำว่าเชิญนะครับอันนี้คือภารกิจของการเชิญนะครับเขาได้เขียนว่าจะได้รับอยู่ที่ สิบสี่ บาทสำหรับการเชิญเพื่อนแต่ละคนนะเชิญเพื่อนและเริ่มรับรายได้นะครับกดเชิญทันทีตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็คือนะครับเป็นในส่วนของรายได้ของการเชิญนะครับอ่าแล้วกดถอนได้นะครับผมตรงนี้คือคุณได้เชิญเพื่อนไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะเตือนให้เล่นแอปเพื่อรับรายได้นะแล้วก็ไปที่ตรวจสอบไปนะครับแล้วก็เตือนเพื่อนของเรานะไปที่การแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็เตือนได้เลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือถ้าเรากดถอนไปนะครับมันก็จะไปที่หน้าถอนเงินนะครับตรงนี้นะซึ่งตอนนี้ผมก็มีนะครับในส่วนของอ่ายอดนะครับเงินนะเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือประวัติการถอนเงินนะครับผมนะก็ได้เคยถอนไปนะครับเมื่อเมื่อก่อนก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้ก็คือว่าเป็นในส่วนของประวัติที่ผมเคยถอนไปนะผมจากแอปที่มีชื่อว่า Lucky You ตรงนี้นะครับแอปของ Cashbox ก็คือเป็นแอปเดียวกันกับค่ายของ Lucky You แล้วก็เป็นแอปเดียวกันกับ Lucky You ด้วยเพราะว่าแอป Lucky You นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็นแอปที่มีชื่อว่า Cashbox นั่นเองทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ Lucky You ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้นะแล้วก็นับจะไปที่อ่าอ่านี่ทุกคนนะเขาเขียนว่าเล่นต่อใน Cashbox อ่านี่ทุกคนนะก็ไปเลยนะครับอันนี้คือเป็นเป็นแอปเดียวกันนะครับวันนั้นเป็นแอปเดียวกันที่เขาแค่เปลี่ยนชื่อแค่นั้นเองทุกคนนะใครที่มีนะบัญชีแอป Lucky You ก็สามารถที่จะล็อกอินเข้านะครับภายในบัญชีของ Lucky You ภายในบัญชีของ Cashbox นะโดยใช้ อีเมลเดียวกันกับของ Lucky You นะครับอ่าส่วนวิธีการสร้างรายได้ก็คือมันจะมีการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็ การที่เราได้รับเงิน เจ็ดสิบ บาททุกวันก็ให้เราไปตรงนี้นะครับภารกิจนี้ทุกคนนะมันง่ายมากทุกคนนะแค่เรานะครับกดคำว่าเปิดนะครับอ่าแล้วก็นะครับเราจะได้รับอยู่ที่ หกสิบหกบาทจุดห้าสิบเก้า สตางค์นะกดคำว่าดีไปนะซึ่งนะครับเขาจะให้เวลาเรานะครับทำภารกิจนี้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะครับตรงนี้นะเราก็กดคำว่าถอนตรงนี้อันนี้คือประวัติที่ผมเคยได้รับมาที่ผ่านมานะครับเราก็แค่กดคำว่าถอนเงินนะกดเข้าไปแล้วก็ กดคำว่าแชร์ลงกลุ่มนะสองครั้งกดไปปั๊บเลยนะครับแล้วก็นับเราก็ กดไปที่ ไลน์ หรือแชทนะครับหรือ Facebook ตรงไหนก็ได้หรือ Telegram ก็ได้ปั๊บเลยนะ แล้วก็นับแล้วก็แชร์ไปยัง ไปยังไลน์ของเพื่อนๆของเราได้เลยตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมนะครับผมจะแชร์ไปยัง อของผมเองตรงนี้นะ ผมก็จะกดไปแล้วก็กดแชร์ตรงนี้ปั๊บนะครับ แล้วก็แชร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ผมนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปที่ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเราก็จะไปตรงไหนก็ได้ผมไปที่ Telegram อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกไปเลยก็ได้เหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นสองอันนะ แล้วก็นะเราก็ไปแชร์ต่อไปนะครับ ให้มันครบอยู่ที่ หกสิบแปด นะ อันนี้คือให้ครบอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะ ตรงนี้ยังขาดอีกประมาณ ศูนย์จุดแปดสองหก บาทนะครับ เราถึงจะได้รับอยู่ที่ อ่าหนึ่งบาทไม่ใช่ดิยังขาดอีกประมาณนะครับผมประมาณเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่ง บาทกว่าหรือเปล่านะครับผมหนึ่งบาท หนึ่งจุดแปดสองหก นะ ถ้าหากว่าผมคำนวณไม่ผิดนะ เราก็เพียงแค่กดแชร์แล้วก็ให้คนมาสมัครนะผ่านลิงก์ของเรานะครับอ่าเราก็จะได้รับเงินเมื่อนะครับ มันเต็มนะเมื่อมันเต็มนะ เมื่อมันเต็มอยู่ที่ หกสิบ บาท แล้วก็สามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับ อันนี้คือภารกิจ รับโบนัสนะเชิญหนึ่งคนรับมาอยู่ที่หนึ่งบาทจุดศูนย์สองเก้านะครับสตางค์เนาะ ซึ่งจะหมดเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ วิธีการเชิญก็คือคลิกเชิญแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณนะอย่าลืมให้เขาใส่รหัสเชิญของเราด้วยแล้วก็กดเชิญตรงนี้ไป ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือภารกิจของการหาเงิน วันละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการรับเงินฟรีตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับ อันนี้คือเขาต้องการขอเข้าใช้ข้อมูลของเรานะครับ ในส่วนของ โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ไปนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็กดตกติ๊กถูกตรงนี้นะ ก็คือติ๊กก่อนเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนะ รอให้ตัวจับเวลามันเหลือประมาณศูนย์นะครับ ตรงนี้นะมันนับถอยหลังอยู่นะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งอาจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้ปั๊บแล้วก็ กดคำว่าตกลงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ เพียงเท่านี้นะ เราไปทำการโหลดแอปพวกนี้นะครับทำ offer พวกนี้ เราจะได้รับเหรียญตามที่เขาแสดงตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนะโอเคนะย้อนกลับไปต่อนะครับ เอาเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาที่คำว่า เล่นเกมนะครับ อันนี้คือเล่นเกมแมวนะครับรับอยู่ที่ แปดสิบสอง บาทนะครับ แล้วก็กดเคลมไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นตาม step ของเขาเลยนะครับ เล่นจนถึงเลเวล สิบหก เลเวล สามสิบหก แล้วก็สูงสุดจนถึงเลเวล หกสิบ นะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ มาที่คำว่ากิจกรรมกันต่อนะครับ กิจกรรมก็จะมีการเช็คอิน ให้เรากดคำว่าเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนะกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เราก็จะได้รับเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท แล้วก็รับ last last ก็คือเป็นในส่วนของจะอัพอัปเกรดเลเวลของเรานะครับ เมื่อก่อนนะผมไปถึงเลเวล เก้า ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่เล่นนะติดต่อกันนานเลเวลมันก็จะลดลงเองนะ ฉะนั้นก็แอปนี้นะครับมันฉลาดตรงที่ว่าเราต้องเล่นทุกวันนั่นเองทุกคนนะ กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เราไปดูในส่วนของภารกิจข้างล่างนี้ที่เราสามารถทำได้นะ อันนี้คือภารกิจที่เราทำอยู่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือภารกิจ กล่องของขวัญสีเหลืองนะแล้วก็กดเปิดนะด้วยการรับชมวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเหมือนกันนะรับชมวิดีโอให้หมดนะครับตรงนี้เนาะผมจะสาธิตในส่วนของกล่องของขวัญสีเหลืองนะครับก็จะกดที่คำว่าเปิดตรงนี้นะครับ เมื่อเรานะครับรับชมวิดีโอจนจบแล้วเราจะได้รับเพชรอยู่ที่สองเพชรแล้วก็รับลาสอีกเพิ่มอยู่ที่หนึ่งร้อยลาสเลยนะครับแล้วก็รอนะครับรอนะประมาณหนึ่งนาทีเราก็สามารถที่จะมากด ได้ต่อในส่วนของกล่องของขวัญสีเหลืองนะครับส่วนกล่องของขวัญสีแดงก็เหมือนกันนะครับเราก็ไปกดแล้วก็รับชมวิดีโอได้เลยแล้วก็สีม่วงก็เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะครับอันนี้คือเล่นแล้วก็ให้ถึงห้าสิบสี่ครั้งตรงนี้แล้วก็อันนี้คือเล่นเพื่อรับรายได้เนาะอ่าอันนี้เป็นเกมแมวแล้วก็อันนี้คือถอนสิบบาทนะครับผมจากการที่เราเชิญเพื่อนไปเนาะอันนี้คือเป็นภารกิจตามนี้เลยทุกคนนะเราก็ไปเช็คอินนะครับอ่าแล้วก็เช็คอินแล้วก็มันเป็น guideline ของเขาเนาะมาดูในส่วนของคู่มือสำหรับผู้เริ่มต้นสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีส่วนสำคัญที่เราต้องรู้นะครับก็คือว่าอันนี้คือเป็นการเปิดนะครับแล้วก็กิจกรรมคือเป็นการเปิดกล่องของขวัญเมื่อกี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือกิจกรรมของการเปิดของขวัญสีเขียวต่อนะครับก็คือเราจะได้รับนะถ้าเราไปที่คำว่าได้รับนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เช็คอินนะครับแล้วก็มาดูข้อที่ห้านะครับเขาเขียนว่าโปรดทราบว่าหากคุณไม่ได้ใช้แอปติดต่อกันเป็นเวลาสามสิบวันรางวัลทั้งหมดของคุณจะหายไปนะครับแล้วก็นะต้องการให้รางวัลของคุณไม่มีวันหมดอายุหรือไม่ถ้าเราต้องการเราสามารถช่วยได้ก็คือเขาสามารถช่วยได้ด้วยการสร้างวิดีโอเพื่อโปรโมท CashBox บน YouTube หรือ TikTok หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆแล้วก็อย่าลืมส่งลิงก์วิดีโอของเราไปที่อีเมลนะครับ influencer at cashboxgo dot com เพื่อให้เราตรวจสอบและ และเรานะครับแทบรอไม่ไหวที่จะได้ยินจากคุณตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าว่าเราไม่อยากให้คะแนนของเราเพชรนะแล้วก็เงินหายไปเราต้องทำวิดีโอโปรโมทให้กับเขาแล้วก็ส่งไปยังอีเมลที่เขาบอกไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนะเรามาดูในส่วนของเมนูต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นเมนูที่มีชื่อว่าฉันนะครับมันจะมีภารกิจนะครับก็คืออันนี้นะผมหรือเราจะดูที่กิจกรรม หรือได้รับหรือฉันก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเมนูนี้มันก็มีทุกเมนูด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าอ่าเราก็มากดดูสักนิดหนึ่งนะมันจะมีภารกิจอยู่ข้างในด้วยนะครับ ภารกิจของวันนี้นะครับก็คืออันนี้คือทำภารกิจทั้งหมดด้านล่างให้เสร็จเพื่อปลดล็อกรางวัลพิเศษนะครับเวลาที่เหลืออยู่ที่ห้าชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือภารกิจข้างล่างนี้ก็จะประกอบไปด้วยทำการถอนนะครับสิบบาทนะครับแล้วก็เปิดกล่องของขวัญนะครับสีเหลืองนะครับสามกล่องด้วยกันเมื่อกี้ผมก็เปิดแล้วหนึ่งกล่องด้วยกันเนาะแล้วก็เปิดกล่องของขวัญสีแดงนะครับสองกล่องแล้วก็เปิด หีบไม้นะครับหนึ่งกล่องด้วยกันนะครับแล้วก็แบ่งปันคือแชร์นะครับผมนั่นก็คือหนึ่งครั้งด้วยกันนะกดแชร์ไปเลยแล้วกันเนาะอันนี้คือเป็นภารกิจที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับที่ผมจะทำตรงนี้นะครับแล้วก็อ่าผมย้อนกลับไปเลยแล้วกันเนาะ อ่าทำสำเร็จแล้วทุกคนนะ ก็กดได้เลยนะครับ กดรับไปเลยอ่าได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาท แล้วก็รับไป สิบ นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับความสำเร็จอันนี้คือความสำเร็จที่ผมได้เคยรับมาจากการเชิญเพื่อนไป ก็กดรับไปเลยนะครับ อันนี้คือ หนึ่ง ชิ้นส่วนของ last นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะสิบ เลยทุกคนนะครับ อ่ากดรับไปแล้วก็รับไปต่อนะครับ อ่า อันนี้คือผมไม่เคยรับทุกคนนะ อ่ามัน error แล้วทุกคนนะ อันนี้ก็รับไปนะครับ รับได้ไหมอ่ารับได้ทุกคนนะครับ รับได้ไหมต่อ รับได้ต่อทุกคนนะ อ่า ก็รับทั้งหมดอยู่ที่ สิบ ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ อ่า แล้วก็มีอัปเกรดด้วยนะครับ อัปเกรดก็คือเป็นอัปเกรดตรงนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดเลเวลของเรานะครับ เดี๋ยวเรานะครับค่อยนะไปดูในส่วนของการอัปเกรดตรงนั้นนะครับ ผมนะตอนนี้ผมขอรับให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับ อ่า ก็ พัน นะครับสุดท้ายแล้วก็หมดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเชิญไปก็กดไปปั๊บเลยนะครับ ยังสามารถรับได้ต่อทุกคนนะครับ โอ้โห มันมีเยอะมากเนาะ มีทั้งหมดอยู่ที่กลาง สองพัน กว่าบาททุกคนตรงนี้ทุกคนนะ ก็คือรับ ยี่สิบ บาทจากการเชิญเพื่อน ก็กดไปนะครับ รับไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอรับไปต่อรัวๆต่อเลยแล้วกันเนาะ อันนี้มัน error นะ ก็กดไปครั้งหนึ่ง อ่า มันได้ เพราะว่า เพราะว่าผมนั้นกดเร็วเกินไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ได้รับต่อทุกคนนะ มันง่ายมาก อันนี้คือ last นะ last มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนนะ กดไปต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูที่ last เลยแล้วกันเนาะ last ก็คือตรงนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ กดไม่ใช่ดิ กดที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ทุกคนนะ last ตรงนี้นะครับ last ก็คือว่านะครับ เราก็ไปหา last จากไหน รับ last จากไหนก็คือขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับการรับรางวัลทั้งหมดนะ ก็คือรายการนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ เราสามารถรับ last ได้จากการที่เราเล่นเพื่อสร้างรายได้นะ ก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ไปเล่น กาจากการที่เราเปิดหีบสมบัติจากการเช็คอิน จากการเล่นสร้างรายได้ของแอปเนาะ จากการเชิญเพื่อนนะ ก็อันนี้คือเป็นวิธีการหา last นะครับ ซึ่ง last วันนี้ถ้าหากว่าผมหาได้จนครบ แปดพัน นะ ผมจะได้รับอยู่ที่ผมจะขึ้นเลเวลสองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมจะขึ้นเลเวลสามนะครับ ซึ่งเราต้องทำภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ ก่อนที่จะหมดเขตอีก สี่ วันนะครับ สาม ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เราต้องไปทำให้สำเร็จนะครับ ไม่งั้นก็จะลดลงนะ เลเวลของเราก็จะลดลงนั่นเองทุกคนนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ก็ไปทำภารกิจนะครับได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีชื่อว่า อ่า Cashbox นั่นเองทุกคนนะ ก็ Cashbox นะ เป็นแอปใหม่ที่เปลี่ยนชื่อจาก Lucky You เป็น Cashbox แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ในการเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับผมลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cashbox นะครับ มีปัญหาอะไรในการเล่นแอปนี้ นะครับคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ผมก็จะไปดูนะครับว่าทุกคนนะครับเจอปัญหาอะไรกันบ้างในส่วนของแอปนี้นะครับโอเคทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากแนะนำรหัสเชิญของตัวเองนะก็สามารถที่จะแนะนำได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ